ในขณะที่รัฐบาลบางแห่งพูดถึงการลงทุนจำนวนมากในการบรรลุเป้าหมายด้านสภาพภูมิอากาศ และบริษัทขนาดใหญ่หลายแห่งได้ทำโทเค็น แต่ก็ยังไม่มีการดำเนินการอย่างจริงจังมากนัก และแทบไม่มีการพูดเกี่ยวกับสิ่งที่บุคคลทั่วไปสามารถทำได้เพื่อสร้างผลกระทบที่แท้จริง พื้นที่ที่มีศักยภาพสูงที่เป็นมิตรกับสภาพภูมิอากาศ สามารถพบได้ในฟาร์มขนาดเล็กนับล้านแห่งทั่วโลก ด้วยการลงทุนเพียงเล็กน้อย เกษตรกรเหล่านี้สามารถสร้างผลกระทบอย่างมากในการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนทั่วโลก แต่การเปลี่ยนแปลงไปสู่การทำฟาร์มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี้มีค่าใช้จ่าย และเกษตรกรจำนวนมากเหล่านี้มีความเป็นอยู่ที่ยากจน ไม่น่าเป็นไปได้ที่รัฐบาลจะมีการปฏิบัติการที่เร็วพอที่จะทำโอกาสอันยิ่งใหญ่นี้ นั่นคือสิ่งที่ GREBO เข้ามาช่วยทำ GREBO คือการแลกเปลี่ยนสินเชื่อแบบ peer-to-peer ซึ่งผู้คนทั่วไปสามารถลงทุนเพื่อสิ่งแวดล้อมที่สะอาดขึ้น และช่วยคุณภาพชีวิตทางการเงินของเกษตรกรรายย่อยหลายล้านคนให้ดีขึ้น GREBO สร้างขึ้นจากเทคโนโลยีบล็อกเชนที่ทรงพลัง ช่วยให้บุคคลทั่วไปสามารถให้เงินทุนในการเปลี่ยนจากการทำฟาร์มแบบเดิม ไปสู่ฟาร์มที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนนั้นให้กับเกษตรกรและบุคคลทั่วไป เงินทุนเกิดขึ้นจากการซื้อขายแลกเปลี่ยนโทเค็น GREBO บนบล็อกเชน การจัดการซื้อขายจะถูกบริหารโดยผู้เชี่ยวชาญจากภายนอก ในการจัดหาอุปกรณ์ เทคโนโลยี และการฝึกอบรม เพื่อเปลี่ยนผ่านไปสู่การทำฟาร์มที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โดยเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับคาร์บอนเครดิตที่ผ่านการตรวจสอบแล้ว จากการลดการปล่อยก๊าซคาร์บอน รายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตเหล่านี้เชื่อมโยงกับสัญญาอัจฉริยะของ GREBO และถูกใช้เพื่อชำระคืนเงินกู้ เมื่อมีการชำระคืนมูลค่าที่กำหนดไว้ของโทเค็นแล้ว โทเค็นจะถูกกำจัดโดยอัตโนมัติ และผลกำไรคาร์บอนเครดิตในอนาคตทั้งหมดยังคงอยู่กับเกษตรกร ในกรณีส่วนใหญ่ รายได้ของเกษตรกรจะเพิ่มขึ้น 5-10% จนกว่าโทเค็นจะได้รับการชำระคืนเต็มจำนวน และจากนั้นรายได้ต่อปีจะเพิ่มขึ้น 10-20% ในปีต่อๆไป การรวมพลังร่วมกันเป็นการสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงสำหรับอนาคตของโลก สภาพของดินที่อุดมสมบูรณ์ และชีวิตที่ดีขึ้นของเกษตรกรรายย่อยทั่วโลก นี่ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการกุศล แต่นี่เป็นโอกาสสำหรับคนที่จะมารวมตัวกันเป็นชุมชนระดับโลก และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาต้องการเห็น ด้วยการร่วมมือกัน เราสามารถเป็นตัวอย่างของการดูแลทางด้านการเงิน สิ่งแวดล้อม และเพื่อนมนุษย์ อย่างมีความรับผิดชอบว่าควรเป็นอย่างไร